สวัสดีครับ นี่คือ Insight News กรี๊ดสนั่น โฟร์ กอล์ฟเปิดความลับที่แฟนคลับไม่รู้ 10 ปีก่อนเคยจุดๆๆสรุปคู่นี้เอ๊ะยังไง โฟร์ ศกลรัตน์กอล์ฟ พิชญะ เปิดความลับกลางคอนเสิร์ต Grammy XRS 2K Celebration บอกสมัย 10 ปีที่แล้วไม่ใช่เพื่อนนะทำเอาแฟนคลับกรี๊ดสนั่น คู่นี้เคยมี something กันจริงหรือเปล่า Grammy XRS 2K Celebration หากย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อนเชื่อว่าแฟนคลับของนักร้องสาวโฟร์ ศกลรัตน์และนักร้องหนุ่มกอล์ฟ พิชญะ จะต้องเคยได้ยินข่าวเมาส์ข่าวลือ เรื่องทั้งคู่เคยแอบซุ่มคบกัน ผ่านหูผ่านตามาบ้างแล้วแน่ๆ แต่ที่สุดข่าวก็เงียบหายไป ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่ ล่าสุดในงานคอนเสิร์ต Grammy XRS 2K Celebration Concert ซึ่งจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 9 และอาทิตย์ที่ 10 กันยายน 2566 ณ Impact Arena เมืองทองธานี ได้มีการ part การแสดงโชว์คู่กันของกอล์ฟโฟร์โดยทั้งคู่ได้มีการพูดคุยหยอกล้อกันไปมา ระหว่างที่กอล์ฟพูดก็ได้มีการแตะตัวโฟร์จนโฟร์พูดขึ้นมาว่าทำไมแอบจับตัวตลอดเลยอะทำเอากอล์ฟเขินจนบอกว่าอะไรจับแบบนี้เป็นปกติ กอล์ฟบอกไม่ใช่ง่ายๆเลยที่เราจะได้มีโอกาสมาขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกัน กอดเพื่อนทีหนึ่งได้ปะ โฟร์บอกว่าถ้าเกิดกอดกันมันจะเกินเพื่อนหรือเปล่าทำมาเป็นบอกเพื่อนเพื่อนเพื่อนสมัย 10 ปีที่แล้วไม่ใช่เพื่อนนะกอล์ฟก็บอกว่าอย่าไปฟังเขาครับอะไรอะไรเรื่องอะไร โฟร์ตอบว่า 10 ปีที่แล้วไม่เห็นบอกอยากเป็นเพื่อนโฟร์อย่ามาพูดเลย จะกอดก็กอดไปเถอะก่อนที่ทั้งคู่จะกอดกันจนเรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนคลับสนั่น อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ